สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการเลียบพระนครกับมทรพระนคร รายการเลียบพระนครดำเนินรายการโดยธนพันธ์บุญยรัตน์กลิน คณะเทคโนโลยีคกรรมศาสตร์ รายการเลียบพระนครวันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวตอนสุดท้ายของ เรื่องราวที่ผู้จัดได้พูดคุยมาตลอดเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เรื่องราวของการเฉลิมฉลอง พระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นไปเมื่อ วันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ เฉลิมฉลองพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ หรือ 72 พรรษาของ รัชกาลที่ 10 ผู้จัดเล่าให้ฟังแล้วถึง พระราชพิธีนี้ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรในสมัยไหนอย่างไรนะคะ วันนี้เนี่ยจะพูดถึงตอนสุดท้ายสิ่งที่พูดคุยกันมาถึงพระราชพิธีนี้เกิดขึ้นในช่วงของรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เนื่องจากพระองค์ท่านนั้นมี ความเป็น พหุวัฒนธรรมในตัวพระองค์ท่านเองนะคะ ที่ผู้จัดใช้คำว่าพหุวัฒนธรรมนั้นหมายถึงว่าพระองค์ท่านนั้นมีความผสมผสาน มีความเข้าใจ มีการเรียนรู้ในเรื่องวัฒนธรรม ศิลปะวัฒนธรรมและก็ศาสนาในหลายๆศาสนา ในช่วงที่ก่อนที่พระองค์จะขึ้นครองราชย์ขณะที่ทรงผนวดอยู่นะคะ แล้วก็เดินทาง ธุดงค์ไปในหลายๆที่เดินทางไปศึกษาในหลายๆศาสนาในหลายๆเรื่องในหลายศาสตร์ที่พระองค์ท่านสนใจ สิ่งหนึ่งที่พระองค์ท่านสนใจแล้วก็มีความเข้าใจก็คือในเรื่องของ โหราศาสตร์ ในเรื่องของสายวัฒนธรรมทางสายจีน เนื่องจากพระองค์ท่านเองนั้นก็ทราบว่าราชวงศ์จักรีนั้นในสายราชสกุลของราชวงศ์จักรีตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์เป็นต้นมานั้น สืบเชื้อสายแบบ มีเชื้อสายจีนเข้ามาผสมผสาน อย่างลงตัวนะคะ แล้วก็อย่างหลายรัชกาลทีเดียวที่มี พระราชินีพระมเหสี สนมต่างๆนั้นเป็นเชื้อสายจีน แล้วก็ยังมีวัฒนธรรมผสมของเชื้อสายทางด้าน อิสลามหรือมุสลิมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่ในสายจีนที่พระองค์ท่านนั้นศึกษา มันก็เลยเป็นที่มาของการที่ท่านไปศึกษาเพื่อนพูดคุยกับเพื่อนที่เป็น บาทหลวงในศาสนาคริสต์นะคะ ไปศึกษาภาษาอังกฤษ จากพระสหายของพระองค์ท่านซึ่งเป็นบาทหลวง นะ ก็ทำให้พระองค์ท่านสามารถที่จะอ่านออกเขียนได้นะคะ ในเรื่องของภาษาอังกฤษ ต้องยอมรับว่าเป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรกที่สามารถที่จะเจรจาหรือพูดภาษาอังกฤษได้ พิธีที่เกี่ยวข้องกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาก็เช่นเดียวกัน วันนี้ ผู้จัดจะพูดถึงธรรมเนียมแซยิดเราได้ยินคำว่าแซยิดปั๊บเนี่ยเราก็จะทำให้เรานึกถึงวัฒนธรรมจีนขึ้นมาทีเดียวนะคะ การคำว่าแซยิดนั้นคือการที่เขามีความเชื่อกันว่าการที่คนเราเนี่ยมีอายุยืนยาวนับจนกระทั่ง ถึงแซยิดนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี ในเมืองจีนเนี่ยเขาถือว่าผู้ที่มีอายุยาวยืนยาวนับได้จนกระทั่งถึงอายุครบ60 ปีเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่มีเกียรติควรเคารพ จึงมีการแบ่งเป็นช่วงอายุต่างๆในธรรมเนียมจีนนะคะ คราวละ10 ปี เมื่ออายุถึง50ถือว่าเป็นคนแก่นะคะเป็นคนแก่เป็นคนผู้สูงอายุนั่นเองสำหรับสังคมไทยในหมู่ชนชั้นสูงเนี่ยก็เริ่มที่จะรับเอาวัฒนธรรมธรรมเนียมอย่างจีนเนี่ยเข้ามาเพราะว่าเราก็เริ่มมีขุนน้ำขุนนางข้าราชการต่างๆเนี่ยเข้ามารับราชการเนี่ย เป็นเชื้อสายจีนมาตั้งแต่สมัยครั้งกรุงศรีอยุธยาแล้วนะคะจนกระทั่งมาถึงสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยมีข้าราชการ ขุนนางที่เป็นสายจีนเนี่ยเยอะมากจนกระทั่งมาถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ชนชั้นสูงนะคะในหมู่ชนชั้นสูงของสังคมไทยในเวลานั้นเนี่ย ก็มีธรรมเนียมฉลองอายุอย่างจีนซึ่งเรียกว่าแซยิด ซึ่งจะถือว่าเป็นช่วงอายุที่เมื่อครบ50 ปีหรือล่วงเข้า51 ปี เริ่มจากชาวจีนในไทยเนี่ยได้ริเริ่มจัดแซยิดในคราวที่สมเด็จ เจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ช่วงบุญนาคนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่มีอิทธิพลมากมายในราชสำนักไทยในเวลานั้น มีอายุครบเกณฑ์นะคะก็เลยมีการจัดงานแซยิดให้ท่านขึ้น หากจะเปรียบเทียบกันกับการจัดแซยิด ว่าได้รับความนิยม กว่างานเฉลิมพระชนมพรรษาในขณะนั้นด้วยซ้ำ เนื่องจากว่า มันจะมีการจัดงานถ้าเป็นงานเฉลิมพระชนมพรรษาเนี่ย ของพระมหากษัตริย์นั้นจะเป็นการจัดงานที่เคร่งครัดใน อย่างพระราชพิธี ในราชสำนัก ในขณะที่การจัดงานแซยิดแบบ ชาวจีนเนี่ยแบบ ขุนนางเชื้อสายจีนจัดแซยิดเนี่ยเขาก็จะเป็นงานที่แสดงถึงความรื่นเริงมากกว่า อีกทั้งยังเป็นช่องทางให้มีการสร้างสายสัมพันธ์ทางระบบราชการทั้งขุนนางคหบดีชาวจีนหรือแม้แต่เจ้านาย โดยขึ้นกับบารมีของคนที่เป็นเจ้าภาพ หรือเป็นเจ้าของงานนะคะแซยิดจึงเป็นงานฉลองอายุที่ได้รับความนิยมในหมู่ขุนนางและคหบดี เป็นอย่างมากในขณะที่ทางราชสำนักก็เริ่มที่จะ มีการริเริ่มธรรมเนียมแซยิดฉลองพระชนมายุเจ้านายขึ้นบ้างโดยเริ่มจาก งานฉลองพระชนมพรรษาครบ60พรรษาของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4เมื่อปีพุทธศักราช 2407 มีพระราชดำริให้จัดงานเฉลิมฉลองพระชนมพรรษาตามธรรมเนียมแซยิดขึ้น เหตุการณ์ในการเฉลิมพระชนมพรรษาครั้งนั้นเนี่ย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็ทรงอยู่ร่วมพิธีด้วยนะคะ แล้วก็ในพิธีแซยิดนั้นพอมาถึงในรัชกาลของพระองค์เองเมื่อการเฉลิมฉลองแซยิดของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเริ่มจาก การบำเพ็ญพระราชกุศลก่อนนะคะในช่วงแรกมีการสวดพระพุทธมนต์ระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 13 ตุลาคม 2507 เป็นเวลา 3 วัน ครั้นเมื่อถึงวันที่ 14 ตุลาคมจึงมีการพระราชพิธีสงฆ์มุรธาภิเษกก็คือส่งน้ำนะคะตาม โบราณราชประเพณี ในการพระราชพิธีครั้งนี้เนี่ยพระองค์ท่านก็จะเสด็จออกณพระที่นั่งอนันตสมาคม เสด็จออกพระที่นั่งอนันตสมาคมก็จะคล้ายๆกับการออกรับแขกเมือง นะคะเจ้านายและขุนนางทั้งหลายเนี่ยก็จะเข้ามา อ่านคำถวายพระพรชัยมงคล ก็นับเป็นคราวแรกนะคะคราวแรกที่เราได้เห็นที่เกิดขึ้นให้มีพิธีถวายพระพรในงานเฉลิมพระชนมพรรษาซึ่งเราก็เพิ่งจะได้เห็นไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ 28 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมานั้นนะคะในการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจนั่นคือพระราชพิธีไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะคะ เป็นพระราชพิธีที่ ราชสำนักไทยเนี่ย นะคะได้พยายามอนุรักษ์เอาไว้แล้วก็ปฏิบัติตามธรรมเนียมปฏิบัติมาตั้งแต่ ครั้งอดีต พระมหากษัตริย์ ทั้งหลายได้ปฏิบัติกันมาการออกรับคำถวายพระพรชัยมงคลจากบรรดา ขุนนางนะคะแล้วก็แขกเมืองทั้งหลายทั้งตูตานุทูตทั้งบุคคลสำคัญของฝ่าย รัฐบาลแล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์นะคะที่ ส่งตัวแทนมากล่าวถวายพระพรชัยมงคลถือว่าเป็นธรรมเนียมที่เริ่มขึ้นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่4นะคะเมื่อวันที่14ตุลาคม หลังจากที่ มีการสรงน้ำมุรธาภิเษก คือ น้ำ มุรธาภิเษกน้ำมงคลนี้ก็ถูก อัญเชิญมานะนำมาตั้งแต่ ทุก ทั่วภูมิภาคของไทย นำมารวมกันแล้วก็ พระองค์ท่านเนี่ยรัชกาลที่10ท่านก็คงจะสรงน้ำมุรธาภิเษกภายในเป็นการภายในนะคะไม่ได้ มีการถ่ายทอดสดอะไรถือว่าเป็นน้ำมงคลนะคะ สรงน้ำมันเป็นมงคลมาที่มาจากแหล่งน้ำทั่วประเทศของไทย ผ่านพิธีกรรมอันเป็นมงคลจากที่ต่างๆเมื่อพระองค์ท่านสรงน้ำมุรธาภิเษกเรียบร้อยก็ออก รับแขกบ้านแขกเมืองนะคะเขาเรียกว่าที่อย่างที่เราเห็นนะคะใน การถ่ายทอดสดนั่นเอง การพระราชพิธีที่ทรงจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในคราวนั้นเนี่ยคราวแรกเนี่ยนะคะสมัยรัชกาลที่4เนี่ยก็ถือว่าเป็นต้นแบบของพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาในหลายๆประการนะคะแม้ว่าจะมีพระราชดำริให้มีการรื่นเริงอย่างเป็นการจัดแซยิดซึ่งกำลังจะเป็นที่นิยมแล้วก็ขณะนั้นเนี่ยแต่ก็มีธรรมเนียมปฏิบัติ อย่างไทยเราเนี่ยอยู่เหมือนเดิมนะคะเช่นการบำเพ็ญพระราชกุศล การบริจาคทานรวมไปถึงธรรมเนียมแบบตะวันตกเข้ามาผสมผสานอย่าง ด้วยนะคะในงานนี้อย่างเช่นการตกแต่งประดับประดาโคมประทีป ไฟประดับประดาถนนที่เราเห็นในปัจจุบันก็เช่นถนนราชดำเนินนะคะไปถึงท้องสนามหลวง การถวายพระพรชัยมงคลที่มีชาวตะวันตก ออก มาร่วมด้วย ครั้นเมื่อถึงรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เนี่ย มีพระราชดำริจัดงานเฉลิมพระชนมพรรษา ให้มีการตกแต่งสถานที่อย่างงดงามนะคะให้ในงานเนี่ย ของอย่างเช่นในงานของสมเด็จพระบรมชนกนาถก็ ปฏิบัติส่งต่อกันมาจนถึงปัจจุบันดังนั้นท่านใดที่ เด็กรุ่นใหม่เยาวชนรุ่นใหม่ที่เพิ่งมาเห็นงานนี้ในยุคนี้สมัยนี้ท่านอาจจะมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการสิ้นเปลืองเป็นการเอาอกเอาใจเป็นการที่รัฐบาลจัดให้เพื่ออะไรนะคะ ท่านต้องเข้าใจความเข้าใจในประวัติศาสตร์ชาติไทยก่อนนะคะว่าธรรมเนียมปฏิบัติที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ณเวลานี้เป็นเรื่องที่เราปฏิบัติสืบต่อกันมาจนเป็นรากเหง้าของวัฒนธรรมไทย ธรรมเนียมปฏิบัติของราชสำนักไทยมาตั้งแต่อดีต ผู้ที่ริเริ่มจริงๆก็คือริเริ่มมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่4ถ้าเรามองในแง่บวกเราจะเห็นว่ามันเป็นการผสมผสานนะคะผสมผสานวัฒนธรรม ผสมผสานเรื่องของราชสำนัก ของพระมหากษัตริย์สถาบันกับประชาชน มีการจัดร่วมกันทั้งธรรมเนียมวัฒนธรรมไทย ราชสำนักดั้งเดิม แล้วก็รวมไปถึงการปฏิบัติร่วมกันในแบบ สายจีน แล้วก็มีสายการตกแต่งประดับประดาแบบตะวันตกเข้ามาผสมผสาน ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์ใจมากกว่าเป็นเรื่องที่เราควรจะภาคภูมิใจนะคะ เป็นเครื่องสะท้อนถึงยุคสมัย ธรรมเนียมปฏิบัติ ที่มีการปรับเปลี่ยนนะคะ มีการสืบทอด มีการอนุรักษ์วัฒนธรรมดำรงไว้นะคะ ในพระราชพิธีต่างๆของไทย เดี๋ยวคราวต่อไปเนี่ยนะคะ ผู้จัดจะบอกเล่าเรื่องราวของพระราชพิธีทอดกฐิน โดยมีการเสด็จทางชลมาศ โดยขบวนเรือพระที่นั่งนะคะ อันสวยงามแล้วก็ถือว่าเป็นชาติเดียวในโลกนี้นะคะ เป็นชาติเดียวในโลกนี้ ที่ยังหลงเหลือและอนุรักษ์พระราชพิธีการเสด็จทางชลมาศแบบเต็มรูปแบบ การทอดกฐินจากทางน้ำเนี่ย อย่างพระมหากษัตริย์ไทยเราที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ขณะนี้อยู่ในระหว่างการเตรียมการ ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมของกองทัพเรือนะคะ ที่ทำหน้าที่ถวาย การ เดินทางนะคะ ทางเรือทางชลมาศด้วยเรือพระที่นั่ง นะคะ ต่างๆ ซึ่งวันนี้ผู้จัดจะไม่ลง รายละเอียดนะคะ ท่านก็อาจจะได้ติดตามทางข่าวสารอะไรต่างๆแล้ว ก็มีคนถามว่าก็ทำไมจะต้องมีพระราชพิธีให้มัน ยิ่งใหญ่เวอร์วังอลังการ มันไม่ใช่เวอร์วังอลังการนะคะ แต่มันเป็นเรื่องปกติของวัฒนธรรมไทย มันเป็นเรื่องปกติที่ราชสำนักไทยนะคะ สถาบันพระมหากษัตริย์ไทยเราปฏิบัติสืบทอดกันมา เรื่องราวที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้จนกระทั่งไปถึงเดือนตุลาคมเนี่ย ตลอดทั้งปีนี้ที่เป็นปีเฉลิมฉลอง ถือว่าเป็นเรื่องปกติของวัฒนธรรมไทย และที่สำคัญเป็นเรื่องสำคัญด้วยนะคะ เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องช่วยกันอนุรักษ์ ช่วยกันสืบทอด สืบสานกันต่อไป เพราะว่าถ้าเราหยุดปฏิบัติเมื่อไหร่ ธรรมเนียมปฏิบัติต่างๆ มันก็จะหายไป ถ้าจะให้ผู้จัดพูดเนี่ย ก็คงจะต้องพูดแบบในความรู้สึกของคนที่สอนวิชาประวัติศาสตร์ พระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้วนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ปฏิบัติสืบทอดกันมา เพราะยังมีพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาเท่ากับโบราณกษัตริย์ หมายถึงว่าเมื่อพระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันนั้นครองราชย์ ยาวนานจนมีพระชนมายุพระชนชีพเทียบเท่ากับกษัตริย์โบราณกษัตริย์ในอดีตเนี่ยก็จะมีการเฉลิมฉลองใหญ่เช่นเดียวกันอย่างพระมหากษัตริย์ใน รัชกาลที่9เนี่ยเราจะเห็นว่ามีการเฉลิมฉลองบำเพ็ญพระราชกุศลพระชนมายุพระชนมพรรษาเสมอด้วยสมเด็จพระบรมอัยกาธิราชก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นหมายถึงว่ารัชกาลที่9เนี่ยท่านทรงมี เจริญพระชนมพรรษาครบ57พรรษานะคะ ตรงกับวันที่7มกราคม 2528 ก็ทรงโปรดเกล้าให้มี การจัดงานพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล เฉลิมพระชนมพรรษาเสมอด้วยรัชกาลที่5ก็ถือว่าเป็นเรื่องมงคลการที่เราเนี่ยมีอายุยืนยาวจนกระทั่งเทียบเท่าอดีตบรรพบุรุษของเราพูดง่ายๆนะคะอดีตพระมหากษัตริย์อันเป็นบูรพมหากษัตริย์ของเราในอดีตเนี่ย การบำเพ็ญพระราชกุศลในวันเฉลิม ในวันพระราชสมภพ แล้วก็วันสวรรคตอาจจะเป็นธรรมเนียมแรกนะคะที่แรกเริ่มที่จัด งานขึ้น ในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาเสมอด้วยบรรพกษัตริย์ที่มีการประกอบพระราชพิธีนี้ขึ้น เริ่มมีการจัดขึ้นเนี่ยก็คือในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่9ซึ่งพระองค์ก็ ครองราชย์ยาวนานมากนะคะถือว่าเป็นกษัตริย์ในราชวงศ์จักรีที่ครองราชย์ยาวนานจนกระทั่ง เสมอด้วยรัชกาลที่5ในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่รัชกาลที่1เนี่ยเราถือว่ารัชกาลที่5เนี่ยครองราชย์ยาวนานสุดแล้วเพราะว่าขึ้นครองราชย์ตั้งแต่พระชนมายุ15พรรษา15พรรษาก็ ยาวนานแต่ว่า อายุท่านไม่ยืนยาวเทียบเท่ารัชกาลที่9รัชกาลที่9นั้นครองราชย์ขึ้นครองราชย์ตอนอายุ19พระชนษา19แต่ว่าครองราชย์ยาวนานจนกระทั่งอายุ80นะคะ80กว่า80ก็ทำให้ต้องมีการเฉลิมฉลองกัน หลาย เรียกว่าพระราชพิธีมากนะคะ พระราชพิธีแรกก็คือการเฉลิมฉลองพระชนมายุเทียบเท่ากับ รัชกาลที่5นอกจากนี้เนี่ย ยังมีการ เฉลิมฉลองให้กับพระราชบิดาของ พระองค์ท่านโดยตรงด้วยนะคะเนื่องจากว่า รัชกาลที่9นั้นทรงเจริญพระชนมพรรษา38พรรษา เสมอด้วยสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกในวันที่29สิงหาคม2508ก็ทรงแสดง กตัญญูกตเวทิตาโปรดเกล้าให้มีพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายสมเด็จพระบรมราชชนก โดยกำหนดเริ่มพิธีพระราชพิธีในวันที่ 28-29 สิงหาคม 2508 นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นพระราชพิธีที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่ ทรงประกอบพระราชพิธีเททองหล่อพระพุทธรูป ปางประธานพร นะคะมีปรมาภิไธยย่อภปร.เป็นพระราชกุศลถวายให้แก่สมเด็จพระบรมชนกนาถด้วยแล้วก็ยังมีพระราชพิธีที่ทรง ครองสิริราชสมบัติ นะคะพระราชพิธีเฉลิมสิริราชสมบัติคือการที่ขึ้นครองราชย์ครบรอบหรือยาวนานพระราชพิธีเฉลิมสิริราชสมบัติ ปรากฏขึ้นวาระในวาระการครองราชสมบัติครบรอบจำนวน 25 ปีแล้วก็เฉลิมฉลองครั้งหนึ่ง50 ปีก็เฉลิมฉลองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็60 ปี ก็พระองค์ท่านก็เฉลิมฉลองอีกครั้งหนึ่งอีกวาระหนึ่งก็คือการเฉลิมฉลอง ราชสมบัติเนื่องด้วยครองราชเทียบเท่าโบราณกษัตริย์อันได้แก่พิธีพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษก สำหรับ การเฉลิมฉลองใน การครองราชสิริราชสมบัติปรากฏในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้ง ที่ทรงจัดงานเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบรอบ 25 ปี เรียกได้ว่าเป็นพระราชพิธีครั้งนั้นเนี่ย รัชดาภิเษกนะคะในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์จัดขึ้นครั้งแรกในสมัยร.5 นะคะรัชกาลที่ 5 พอครองราช ผู้ที่มีการครองราชครบรอบ 25 ปี ในราชวงศ์จักรีนั้นมีทั้งหมด 4 พระองค์นะคะ 1 ก็ได้แก่พระบาทสมเด็จพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก 2 ก็คือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 3 ก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 แล้วก็ 4 ก็คือพระบาทสมเด็จพระบรมชนกพระชนกาธิเบศรมหาราชอดุลยเดชนะคะบรมนาถบพิตรซึ่งการที่พระองค์ท่านเนี่ยมีพระราชพิธีรัชดาภิเษกขึ้นเนี่ย ในปีพุทธศักราช 2436 เนี่ย ก็คงได้มี อันนั้นเป็นของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะพอพระองค์จัดขึ้นพอมาถึงสมัยรัชกาลที่ 9 เนี่ย ทรงจัดขึ้นเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2514 นะคะรัฐบาลจัดให้เป็นพระราชพิธีชื่อว่ารัชดาภิเษกเป็นที่มาของถนนที่ตัดรอบเมืองสำคัญเลยกรุงเทพเนี่ยนะคะรอบกรุงวงแหวนรัชดาภิเษกเนี่ยนะก็เกิดขึ้นเป็นรูปแบบของพระราชพิธีบำเพ็ญพระกุศล ให้แก่รัชกาลที่ 9 ที่ครองราชยาวนาน ส่วน พระราชพิธีอื่นๆที่สำคัญเนี่ยเราก็จะผ่านการบำเพ็ญพระกุศลสมโภชสิริราชสมบัตินะคะไม่ว่าพระราชพิธีทวีธาภิเษก มังคลาภิเษก ถวายเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบรอบในหลายๆรัชกาลพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกเนี่ย ก็เกิดขึ้นใน รัชกาลที่9เช่นเดียวกันนะคะเพราะถือว่าพระองค์นั้นครองราชย์ยาวนานหลายหลายช่วงเวลาที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้ผ่านกิจกรรมเหล่านี้อีกหนึ่ง การเฉลิมฉลองที่สำคัญที่ผ่านในยุคอายุของพวกเราก็คือพระราชพิธีกาญจนาภิเษก กาญจนาภิเษกคือการจัดงานเฉลิมฉลองสิริราชสมบัติครบ50ปีเมื่อพระองค์ท่านเนี่ยครองราชย์ครบ50ปีนะคะก็ได้มีการจัดงาน ขึ้นในช่วงระหว่างวันที่1มกราคม2539จนกระทั่งถึงวันที่31ธันวาคม2539คือตลอดทั้งปีเลยปีนั้นเรามีการจัดพระพิธีกาญจนาภิเษกขึ้นตลอด ช่วงเวลานั้นเลยก็ถือว่า เราได้ผ่าน เหตุการณ์สำคัญนะคะจนกระทั่งมาถึงงานสุดท้ายยิ่งใหญ่มากๆนะคะที่เป็นการรวมตัวของพวกเราใส่เสื้อเหลืองไปถวายพระพรที่หน้าลานพระรูปทรงม้านะคะหน้าพระที่นั่งอนันตสมาคมก็คืองานการจัดฉลองสิริราชสมบัติครบ70ปี นะถือว่าพระองค์ท่านครองราชย์ยาวนานที่สุดนะคะในราชวงศ์จักรีใน สยามประเทศนี่เลยก็ว่าได้ดังนั้นเนี่ยการเฉลิมฉลองเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งบุพกาล บุพมหากษัตริย์ตั้งแต่อดีตกาลปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นการ อนุรักษ์นะคะรักษาเอาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีของ ราชสำนักของสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยและก็เป็นของรัฐบาลไทยด้วยมีการจัดนั้นจะต้องจัดทั้งฝั่ง แบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะในส่วนของภาครัฐ นะก็จัดเฉลิมฉลองให้พระองค์ท่านก็คือรัฐภาครัฐก็คือประชาชนในส่วนของราชสำนักพระองค์ก็จะจัดท่านขึ้นภายในราชสำนักของพระองค์ท่านด้วยดังนั้นเนี่ย เราต้องภูมิใจนะคะในรากเหง้าวัฒนธรรมไทยไม่ใช่เป็นเรื่องที่สิ้นเปลืองไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไร้สาระแต่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญและมีความจำเป็นที่พวกเราจะต้องดำรงรักษาและสืบทอดกันต่อไปด้วยความภาคภูมิใจในความเป็นไทยวันนี้เรื่องราวของพระราชพิธีเฉลิมฉลองพระชนมพรรษาก็จบลงแล้วนะคะดิฉันธนพันธ์บุญจรัตน์กรินต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ